เอาสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ชมคลิปแล้วนะครับอยากจะตามมาดูก็ที่อยู่ตามนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เนี่ยที่อยู่เขาอยู่แบบหน้าร้านเลย
หน้าร้านเลย
เนี่ยป้ายตัวนี้เลย
หรือปักหมุดร้านทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์เลยก็ได้ครับ
บ้านโพนบุตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ติดถนนเส้นท่าตูมชุมพลบุรี
ครับผม
หรือว่าจับ จี พี เอส มาได้
ได้ครับ
ทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์เนาะ
ครับผม มาคันนี้ต่อเป็นเงินมีปีห้าหกสเปคจะเป็นเดินสิบเพลาใหญ่ปั๊มแฟดิตันเบอร์ยี่สิบสองเครื่องหกอีอีสุ ราคาสี่แสนหกหมื่นบาท
สี่แสนหกหมื่นบาท
ครับผม
ตัวนี้เงินมี
เงินมี
เงินมีทั้งเหลี่ยม
ครับ
สวยเดิมเนาะ
สวยเดิมครับ
สภาพเดิมลูกดาวไปไหน
เราเอาไปทำรถกุ้งใหม่อยู่
อ๋อ ไปเก็บสีแล้วก็แบบนี้เลยเนาะใช่ไหม
แบบนี้เลยครับ
เก็บสีลูกดาวแล้วก็เปลี่ยนโหนดกุ้งให้ใหม่
ครับผม
ก็จะได้เป็นสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเจ้าช้าง Wi-Fi สเปคเป็นตัวเดินสิบสองปั๊มเฟสเบอร์ยี่สิบสองเครื่อง หก ดี สิบหกราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาท
สี่แสนเก้าหมื่น
ครับผม
เจ้าช้างเหรอ
เจ้าช้างเจ้าช้าง
โอ้สี่แสนเก้า
ครับผม
ทำไมมันถูกแท้สเปคยังไงนะ
สิบสองเฟสยี่สิบสองเครื่อง หก ดี สิบหก
ตัวเดือสิบสอง
ครับผม
แล้วก็ปั๊มแฟดยี่สิบสอง
ครับผม
ปั๊ม แฟด อ๋อมันเป็นยี่สิบสองเนาะ
ครับผม
มันยังไม่ยี่สิบสาม เครื่องล่ะ
หก ดี สิบหกครับ
หก ดี สิบหก ของอะไร
ของมิซู
มิซู ตัวเดินสิบสอง
ครับผม
ก็สวยอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูรอบคันเลย ช่วงล่างก็โอเคนะครับ โอเค
มาคันต่อไปจะเป็น เอส ห้าพัน ปีหกหนึ่ง
เอส ห้าพัน
ครับผมสเปคจะเป็นตัวเดิน สิบห้า เอช ดี ปั๊มเฟสเบอร์ยี่สิบสองเครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับราคา
ตัวนี้ทำไมได้ช่วงล่างตัวนี้มาล่ะ
เป็นปีหกหนึ่งครับอันนั้นปีหกสาม
เขาขึ้นใหม่หรือว่ามันเป็นมาอย่างนี้เลย
แต่ความหน้ามันเดิมเนี่ยหลังก็เดิม ช่วงล่างขึ้นมาใหม่เป็นช่วงล่างรถอู่ คันนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาท
เจ็ดแสนสองหมื่นบาท
ครับผม
สวิงพับก็น่าจะทำเองนะ ทำอู่ข้างนอกครับ
ครับ
ใช้งานปกติ
แค่ปกติรถทุกคันใช้งานได้ปกติทุกคัน
เจ็ดแสนสองหมื่น
ครับผม
เอฟ ห้าพันนะ
เอ็นห้าพัน
ปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง อ่ะ
ปีหกหนึ่ง เก็บสีให้เรียบร้อยแล้ว
เก็บเสียเรียบร้อยแล้วอันนี้รถรถรถหน้ากากหน้าหลัง
อ๋อรอหน้ากาก
เอาหน้ากากไปทำอยู่
ก็สวยงามนะครับ ไอ้ลูกดาวก็ทำสีเปลี่ยนหนวดปุ้งให้ใหม่
ทำสีใหม่ครับ
เกลียวดัน
ครับผม
เจ็ดแสนสองเนาะ
เจ็ดแสนสอง
เบาะใหม่
เบาะใหม่
โอเคตัวนี้เป็น All New Pro เนาะ
All New Pro
โอเค อันนี้สวยๆเนี่ย
ที่เป็นปลดหนี้ปีห้าหกสเปคจะเป็นตัวเดินสิบเพลาใหญ่ปั๊มแฝดยี่สิบสองเครื่อง โอ แปด ซี เป็น เจไฟ
รถนี่นะ
ทำเสร็จราคาห้าแสนห้าโซ่ใหม่
โอ้ห้าแสนห้าสวยเลยนะคันนี้
ล้อเลอใหม่ สวยเลย
รถนี่เนาะ
รถนี่ครับ ทำเสร็จห้าแสนห้า
อันนี้ใกล้หรือยัง
ใกล้แล้วครับเราอีกสามวันเสร็จ สามวันได้เดินแน่นอน
เก็บสีก็เสร็จก็เริ่มประกอบช่วงล่างลูกดาว
อืม ช่วงนี้ก็
หน้ากาก
ช่วงนี้ก็เริ่มประกอบไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวประกอบล้อเลอเข้าบางลูกแล้ว
อ๋ออันนี้นะอันนี้การ์ดการ์ดโซ่การ์ด
การครับ การทำใหม่
ห้าแสน
ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
ครับผม
สวย
สวย
ครับผม อันนี้ถ่ายหรือยัง
อ๋ออันนี้เป็นปลดหนี้สเปคจะเป็นตัวเดินสิบเพลาใหญ่ปั๊มเฟสเบอร์ยี่สิบสองเครื่องหก เอช อี ราคาสี่แสนสองหมื่นบาท
สี่แสนสองหมื่น
ครับผม
อันนี้ทำอะไรให้แล้วเก็บสีแล้ว
เก็บสีแล้วมาแบบนี้แหละยังไม่ได้ทำอะไรเลยตัวนี้
อ๋อเขาทำมาแล้ว
เขาทำมาแล้ว
ใช้งานปกติ
ใช้งานปกติครับ
เขาทำมาให้แล้วเราก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ
ครับผม
เกี่ยวเสียก็เราก็ซ่อมตามอาการ
ครับ
หรือว่าจะไปเช็คอีกหน่อยก็ได้นะ
ครับ
รถเกี่ยวมันก็ต้องเช็คอยู่แล้วนะครับก่อนลงงาน อันเนี้ย
อันนี้เป็นเงินมียังไม่ทราบราคายังทำไม่เสร็จ ยังไม่ทราบราคาอืมเงินมี
เงินมี อู้กัดขัดสีแล้วเนาะ
ขัดสีแล้วครับ
แต่ทรงก็สวยอยู่นะ
เรา อันนี้ขัดสียังไม่เสร็จ
เดิม สีน่าจะเป็นแดงเหลืองเหมือนเดิม
แดงเหลืองเหมือนเดิมแต่ยังทำไม่เสร็จ
อันนี้ก็ข้ามไปก่อน
นะครับไปก่อน
เดี๋ยวรอเสร็จก่อน
อันนี้จะเป็นช้างน้อยทำเสร็จราคาสามแสนห้าได้โซ่
สามแสนห้า
โซ่ใหม่ ล้อเลื่อใหม่หมดเลยสีใหม่ทั้งคัน
อันนี้ก็เริ่มขัดแล้ว
เริ่มขัดแล้วแต่ขัดยังไม่เสร็จเหมือนกัน
ช้างน้อยนะครับ ขัดได้เสร็จแล้วมีราคาเลย
สามแสนห้า
สามแสนห้า
ราคาเลย
โซ่เราเริ่มใหม่ด้วย
โซ่เลื่อใหม่ครับสเตอร์ใหม่ล้อนำใหม่
สเตอร์ใหม่ล้อนำใหม่
ครับผม
ช้างน้อยเจ้าพลัง
เจ้าพลัง เป็นทางน้อยอุ้มยังไม่พับ
อ๋อ เป็นอุ้มแบบเหลี่ยมนี่เลย
อุ้มแบบเหลี่ยมพับไม่ได้ รุ่นนี้ใช้งานคนเดียวพอ ไม่ต้องมีแรงพนักงาน
โอเค
มาคันต่อไปจะเป็นปลดหนี้จะเป็นตัวเดินสิบเพลาใหญ่ปั๊มแฝดยี่สิบสองเครื่องหก เอช อี
รถนี่
ราคา สามแสนเก้า
สามแสนเก้า
ครับผม
อันนี้คือทำให้เสร็จแล้ว
ทางเสร็จแล้วรอหน้ากาก
โอ้ สวยงามเลยครับ
ปั๊มเสร็จแล้ว
ช่วงล่างก็โซ่รถเริ่มใหม่หรือเปล่า
ครับผม
โซ่เก่า
โซ่เก่าโซ่กลับบูท
สเตอร์ใหม่
สเตอร์ใหม่
อันนี้ก็พร้อมใช้แล้ว
ครับผมรอแค่หน้ากากอย่างเดียว
รอหน้ากากนะ โอ้ดูครับหนวดกุ้งลูกดาว
ครับผม
เหมือนรถใหม่เลย
อืม
เท่าไหร่นะ
สามแสนเก้า
สามแสนเก้า
ครับผม
เอ้สามแสนเก้าหมื่นครับได้รถคันใหม่เลยนะ เครื่องอะไรนะ
เครื่อง หก เอช อี
หก เอช อี อันนี้ก็ใส่ให้หน้ากากหลัง
ไม่ครับไม่
อันนี้ไม่ใส่
มาแบบนี้เลยมาแบบนี้เลย
อันนี้ให้ไปแบบนี้
ให้ไปแบบนี้ครับ
ไปใส่ไฟก็สวย ใส่แค่หน้ากากหน้า
ครับ
อันเนี้ย
อันนี้มาคันต่อไปจะเป็นไอ้หนุ่มเป็นตัวเดินสเปคสิบสอง เอทีปั๊มเฟส เบอร์ยิ่ม เบอร์ยี่สิบสองเครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ คันนี้มีราคาเลย
อันนี้ปั๊ม เสาเออหรือเปล่า
ซอเออร์เบอร์ยี่สิบสองปั๊มเฟสยี่สิบสอง
อันนี้ยังไม่เป็นอีตันเนาะ
ไม่มีตันครับ
เป็นไอ้หนุ่มไวไฟ
ไอ้หนุ่มไฟ
ตัวเดินสิบสอง
สิบสองครับราคาสี่แสนสอง
สี่แสนสอง
ทำเสร็จใบสวยกิฟ
ก็คือ ทำสีใหม่ทั้งคัน
มาแล้วครับ
โรลเลอร์โซ่ใหม่
ครับผม
ใบใหม่
ไปใหม่
อันนี้เป็นสีอะไร
เป็นสี อันนี้ยังนึกไม่ออกครับ
สีแดงไหมหรือว่าสีน้ำเงิน
ครับก็ประมาณนั้นแดงเหลืองน้ำเงิน
ถ้าน้ำเงินก็จะเป็นประมาณนี้
มานี่ครับ
หรือเปล่า อันนี้น้ำเงินเหลือง แดงเหลืองก็นู่น
ครับผม
สียอดฮิตของเกษตรนะครับ เครื่องอะไรนะ
เจ โอ แปด ซี ครับ
เครื่องดี
เครื่องดี
อันนี้รองพื้นเสร็จแล้ว
เราเพิ่งเสร็จแล้วครับรอลงสีจริงสีจริงน่าจะได้ลงอีกประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองวัน
อันนี้อะไรอ่ะปั๊มอะไร ถังน้ำมัน ปั๊มเหมือนปั๊มดำเลยนะ
ครับ
เขายกอะไรอ่ะ ยกท่อนี่เหรอ เขาใช้ปั๊มแบบนี้เลยเหรอ คันนี้ใช้ปั๊มแยกเลยนะ ใช้ปั๊มไฟฟ้าครับ เอาไว้ยกท่อตัวนี้ อ๋อ อุปากแต่งแล้วเด็
ครับผม
ปากคอใหม่หรือเปล่า
อืมผ้าคอใหม่
หน้ากากเล็ก
หน้ากากนี่แหละนะหน้ากากใหญ่พอสมควรนะ
ใหญ่พอสมควร
เขาหุ้มแล้วหน้ากาก
มันเป็นเลสเหรอ
เป็นเหล็กครับเอ้ยเป็นไอ้นั่นเป็นยาง
เป็นไอไฟเบอร์
ไฟเบอร์ไฟเบอร์
สี่แสนเท่าไหร่นะ
สี่แสนสองหมื่นบาท
สี่แสนสอง ครับผม
มาคันต่อไป จะเป็นไอ้หนุ่มสเปคจะเป็นตัวเดินสิบ สิบสอง เอช ที ปั๊มเฟสอีตันเบอร์ยี่สิบสามเครื่องหก เอช อี
ไอ้หนุ่มไวไฟ
ครับผมราคาห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
ครับผม
คันนี้ที่จอดตัวนี้หรือเปล่า
ครับผมจอดตัวนานเสร็จแล้ว
ที่ทำสีตรงนี้นะ
ครับผม
ทำเสร็จแล้วก็มาตรงนี้
เสร็จแล้ว
ประกอบหน้ากากเรียบร้อย
ครับ
โซ่ใบ
ใหม่ครับแล้ว
โซ่โรลเลอร์ใหม่สเตอร์ใหม่
ซื้อใหม่
ใบสวย โอ้ไอ้หนุ่มไวไฟ
เลททั้งตัว
สวยนะครับนี่ เดิมดีมากครับ นี่ได้หน้ากากเดิม นี่ลูกดาวก็ทำสีใหม่เปลี่ยนโนดกุ้งใหม่ยกชุด แล้วโหนดเก่าๆอ่ะ
เราขายขายเอ้ยมีเยอะแยะอันละห้าหกบาท
หนวดกุ้งเก่าเราก็ขาย
มาเลือกเอามีเป็นพันๆไม่แพง
ขายไม่แพง โอเคหมดหรือยังรถเกี่ยว
หมดแล้วครับเหลือแต่อะไร
ไปไปดูอะไร
เหลืออะไร
อันเนี้ยใช่ไหม
อันนี้ก็แยกครับแยก แยกหมดเลยอะไรขายหมด
อ่ะแยกนะครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นเกษตรหรือเปล่า
เกษตรครับเกษตร
มาดูเอานะ ส่วนของอะไร เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก็พอมีแยกอะไรครับ
มีนิดหน่อย
ค่อยมาดูเอา มีเยอะ โรลเลอร์ใครที่กำลังหาอยู่ลูกละหกร้อยห้าสิบ
โรลเลอร์มือสอง
ลูกครับลูกละห้าร้อยก็มีตามสภาพ
โรลเลอร์มือสองโซ่ขายไหมโซ่
ครับ สามหมื่นสองคู่ละ
คู่ละสามหมื่นสอง
ครับผม
คู่ ที ซี ที ซี อี
ครับผม ก็มี
แล้วนี่อะไรเยอะแยะเลย
ปั๊มครับปั๊มเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสามมีหมดครับที่นี่มอเตอร์ได้มีหมด
ใช้งานได้ไหม
ใช้งานได้ปกติครับ ปั๊มถอดจากรถ ขายเหมือนกันขายหมดโทรสอบถามได้เลย
ปั๊มตัวเดินนี่เนาะ
ครับผมปั๊มตัวเดิน
มีหลายลูกนะครับเนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็มีอะไรอีก ตรงนี้จัดเป็นโซนอะไรนะ
ครับผม
ขาย
ขาย
เกลียว
ขายถูกๆมาดูเอา
ส่วนมากเป็นของเกษตร
ครับผมนั่นเราเลิกลูกละห้าร้อยนั่นระแวกนั้นก็มีไม่เยอะเดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆลูกห้าร้อย
เลอะ ต้องมาดูเอานะครับ
ครับผมใบแท็กชุดนี้ก็ขายสามร้อยแปดสิบใบละ
ใบแท็ก ใบละสามร้อยแปดสิบ ใบแท็กก็เห็นหลายจุดอยู่นะ
รอยจุดอยู่
ตรงโน้นก็มี
แต่ขายบ้างไม่ขายบ้าง
ต้องมาดูเอานะครับ
อันนี้หนา
ใครขาดไม่เยอะก็มาดูได้มาแบ่งได้
ๆครับผมแบ่งได้
เนี่ยโซ่พร้อมใบไม่ขายเหรอ
ไม่ขายครับนี่
ไว้ประกอบ
ไม่ประกอบ
คันที่บิ้ว
มูนี่เนี่ยว่าจะลากรถใส่รถไอ้คันแดงเมื่อกี้ รถนี่
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ขายครับใส่รถตัวเอง
นี่ก็ไว้ใช้นะแต่ว่าเอาถอดมาทำสีเปลี่ยนในรถกุ้ง
ครับเตรียมไว้แล้วเตรียม
โอ้โหดูครับ สวยงามใหม่ๆเลย โอเคประมาณนี้เนาะ
ครับผม
สำหรับ ที่ร้านทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมอีกฝั่งของร้าน
ครับผมอีกฝั่งของร้าน
คลิปนี้น้องโอ๊คฝากเบอร์โทรอีกรอบครับแล้วก็ที่อยู่
เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สอง แปดอยู่บ้านพลบุอำเภอพรหมเทพ จังหวัดสุรินทร์ครับหรือปักหมุดร้านไส้บุญไหลยนต์ก็ได้ครับร้านเปิดทุกวัน
ครับผม
ร้านเปิดทุกวัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ